มาเรามารอรับเสด็จครับ
ที่มารอรับเสด็จ
ก็คือ แต่ทำงานอะไรครับ
ทำงานโรงพิมพ์ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ ทำงานโรงพิมพ์
ขี้ขู่มากเลยนะครับ
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
ที่ทำงานเป็นพริตตี้กี่ปีแล้วครับ
แซวแซวแซว
ดีใจ มารอตั้งแต่เช้า
แล้ว
พระองค์แข็งแรง
แล้ว มาเที่ยวด้วยมาเที่ยวใช่ไหมครับ
มารอรับเลยค่ะ มารอรับเลยค่ะ
พอเต้นในผับนี่ผู้ชายตึมเลยนะ ไม่รู้สาวจากใครมาอาผู้ชายก็มองไม่เห็นเลยครับ
ขอให้ตรงมักกะเสมทำงาน
หน้าตาก็ก็ก็ค่อนข้างจะดีชอบ แล้วแล้วทำงาน ทำธุรกิจอะไรครับ
ไม่ครับทำบริษัท
บริษัทอะไรครับ
บริษัทขายของอะไรเงี้ย ขายกระเป๋า
คุณย่ามาจากไหน
ย่าเป็นพยาบาล
แต่ตอนนี้ไม่เป็นเป็นที่โรงพยาบาลอะไร
พระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นพยาบาลแต่ว่าเกษียณแล้วสี่ปี วันนี้มารอตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่แปด
เป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วคน
เป็นปศุสัตว์อำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ รอรับท่านเลยเนี่ยโอ้โหดีใจมาก
คุณก็สามารถเทสเฟซบุ๊กลง TikTok ได้นะ
ค่ะ
ได้เลย
ขอถ่ายได้ไหมคะ ขอถ่ายรูปได้ไหม
โอ้ยชอบใจจังเลยติดติดมากเลยโอ้โหค่ะ
เดี๋ยวสามารถกดไลค์กดแชร์มาได้นะ
อ่าส่งมาเจริญค่ะ โอ้ยเนาะ